ซาลาเปาทอดน้ำแตกร้านดังจากฮ่องกงมาเปิดที่ไทยแล้วค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ แป้งบางตูดกรอบกัดเข้าไปนะคะ น้ำซุปถึงกับทะลักเลยค่ะ โดยเมนูซาลาเปาทอดหรือว่าเชิงเจียนเปานะคะ เป็นเมนูของร้าน Cheung Hing Kee นะคะเขามาเปิดที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น1โซน Public Market โซนเนี้ยเขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานนะคะ ไม่ต้องยืนกินแล้วนะคะทุกคน ซึ่งสาขาที่ไทยจะมีเมนูพิเศษเป็นเครื่องดื่ม 2 ตัว ตัวแรกเป็นน้ำองุ่นอะโลเวล่าแก้วละ75 บาทองุ่นปั่นรสชาติเข้มข้นกับน้ำบ๊วยปั่นแก้วละ75 มีความเค็มนวลเปรี้ยวหวานสดชื่น ส่วนเชิญเจียนเปานะคะ หรือว่าซาลาเปาทอดที่ร้านจะมีทั้งหมด 3 ไส้ค่ะ ตัวไส้ base ตรงกลางจะเป็นไส้หมูนะคะ ซึ่งเขาจะเอาน้ำซุปมาทำเป็นเจลลี่ พอเอาไปทอดแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำซุปชุ่มฉ่ำข้างในค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังจีบแป้งห่อไส้อยู่นะคะ จีบแบบละเอียดมากค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาตกแต่งโรยท็อปปิ้งข้างบนเพื่อจำแนกไส้แต่ละตัวค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาไปทอดในน้ำมันผสมกับน้ำนะคะ จนได้เอามาเป็นซาลาเปาทอดหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยค่ะ วันนี้แพรจัดแบบ combo set นะคะ 6 ชิ้นได้ทั้งหมด 3 ไส้คละกันค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ ลูกแรกนะคะ เป็นหมู signature ค่ะ ตอนกินแพรใส่น้ำมันพริกลงไปนิดนึงนะคะ ตอนกัดระวังน้ำแตกแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะค่อนข้างร้อนนะคะ เดี๋ยวลวกนะคะ ตัวน้ำซุปเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ส่วนแป้งตรงก้นจะมีความหนากว่านิดนึง ออกกรอบนุ่มหนึบ ส่วนอันนี้นะคะเป็นทรัฟเฟิลนะคะ เขาจะใส่เป็นทรัฟเฟิลเพจผสมกับตัวไส้หมูค่ะ น้ำซุปก็คือมีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลสามารถยกซดแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน แป้งข้างบนเขาจะมีความบางนุ่มนะคะ ตัวไส้หมูก็คือฉ่ำสุดๆ ส่วนไส้หม่าล่านะคะ จะมีความเผ็ดหอมแล้วก็มีรสออกชานิดๆนะคะ เหมาะกับคนชอบรสจัดค่ะ แล้ววันนี้แพรจัดพวกเมนูอื่นๆมาด้วยนะคะ มีเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้า 140 บาท ตัวนี้รสชาติซอสจะมีความเค็มนำหวานตาม ส่วนตัวนี้เป็นยำรากบัวกับยำแตงกวายูสุเซตละ 75 บาท แล้วก็สั่งเป็นข้าวราดซอสไข่ปูหม้อดินนะคะ 380 บาท ตัวนี้มันกับไข่ปูแบบหอมมากค่ะทุกคน และที่ร้านเขาใส่เป็นกรรเชียงปูก้อนนะคะ กับข้าวพองกรอบๆมาให้กินตัดกันด้วย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นบะหมี่แกงกะหรี่เนื้อน่องลาย 280 บาท น้ำซุปแกงกะหรี่ไม่มันจนเลี่ยนค่ะ มีกลิ่นหอมเครื่องแกงนะคะ ตัวเส้นจะมีความเหนียวนุ่มหนึบ แล้วเนื้อเขาคือเปื่อยมาก ลองไปทานกันดูนะคะ